ทำฮิโนชิตายไปกี่รอบวะเนี่ย ฉันจะทำฮิโนชิตายกี่ครั้งกันครับเนี่ย ไม่ฮิโนชิ โอ้โลเอา อุ้ยอู้ สับโหดจังวะ โอ้โห นี่ฉันทำฮิโนชิตายอีกแล้วอ่ะ ฮิโนชิ มันทำไมมันดูโอ้ อดทนไว้ฮิโนชิ โอ้ยโดนกัดตายหา คือเราเข้าไปซัดหน้าเทรนเนอร์ตรงๆเลยได้ปะ pokemon ก็ตีตีไปเถอะซัดหน้าแม่งตรงเนี้ยไม่ได้ <laughs> อู้เก่งมากเก่งมาก เดี๋ยวดิ ทำไมโดนสองดอกเนี้ยพี่โกง เชนเฮดปัดโอ้ ไหนอ่ะอู้อู้อู้โดนท่าน้ำโอ้โห โดนท่าหินก็ตีไป ฮิโนชิชักก็ตายสิ รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โดนตีอีกสองดอกแน่เลยนั่นไงโอ้โห ฉันทำฮิโนชิตายรอบที่ล้าน ไปฟองสบู่โอ้โห ต้องช็อกหมดเลย ฮิโนชิฉันเพิ่งชุบมาเองเนี่ยโอ้ย ฮิโนชิตายรอบที่ร้าน อดทนไว้ฮิโนชิ ฮิโนชิขอโทษนะขอโทษนะฮิโนชินะ ฉันไม่ได้ตั้งใจฮิโนชิ